นะคะ นี่เลย <laughs> ถั่วแบบ ยั่วๆเลยค่ะ แล้วก็มีอย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ตักน้ำจิ้มถั่วราดลงไปเลยค่ะ นี่นะ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะ แล้วก็กินเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้เมนูเป็น เมี่ยงปลาทูนะคะ นี่เลย <laughs> ปลาทู2ตัว วันนี้กินเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มถั่ว นี่ไง น้ำจิ้มถั่วแบบ ยั่วๆเลยค่ะ แล้วก็มีขนมจีน ผักคอส แล้วก็ ผักชี เดี๋ยวก็มากินกันเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ ปลาทูหน่อยนะ เพิ่งทอดใหม่ร้อนๆเลย โอ้ย นี่ไง ปลาทูร้อนๆ ร้อนๆเลยนะเพื่อนๆ นี่นะ วิธีการกินก็คือ หักให้มันอย่างนี้ก่อนก็ได้ <laughs> วิธีการกินก็มีหลากหลาย ก็แล้วแต่เราจะกินนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ เนื้อปลาทูใส่เลยค่ะ เนื้อปลาทู อย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ตักน้ำจิ้มถั่วราดลงไปเลยค่ะ นี่นะ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะ แล้วก็กินเลย อร่อยมากค่ะ ใครไม่เคยกินน้ำจิ้มถั่วนะ ต้องไปลอง อร่อยมากๆนะ แล้วก็ เอาผักชีใส่ด้วย เดี๋ยวนะคะ ผักชีเขาต้นใหญ่มาก สวยมาก มัดละ5บาท นี่ คำนี้น่าจะแบบ ไอ้นี่ไม่ได้อะ น่าจะพับไม่ได้อะ เนี่ยเพื่อนๆ แล้วก็ยัดเลยค่ะ อย่างนี้นะ เอาปลาทูใส่เลย ขนมจีน เมี่ยงปลาทูนะเพื่อนๆ สามารถทำได้ทุกชนิด เมี่ยงอะไรก็ได้ ปลาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ได้แกะเนื้อปลาไว้ จิ้มผักคอสไปเลย ขออนุญาตเอาขนมจีนออก เอาขนมจีนออกดีกว่าเพื่อนๆ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเลย อีกสูตรหนึ่งที่กินง่ายๆ เมนูเมี่ยงปลาทูนะ มันจะแบบ เป็นเมนูที่ เน้นผัก เมนูที่กินกับผัก อย่างนี้นะ แล้วก็ราดอย่างนี้ใช่ไหม นี่นะ ใครสายกินผักห้ามพลาดเมนูนี้ ถ้าใครอยากกินง่ายๆก็แกะเนื้อปลาออกก่อน ก็จะกินง่ายขึ้น นี่นะ เนื้อปลาทู ไม่เอาไฟแล้วค่ะ แฟนทำไฟให้ <laughs> ไม่เอาละ ไม่เป็นไร อย่างนี้ไปเลยเพื่อนๆ เมื่อวานซื้อผักคอสมาถูกมาก หมดเนี่ยแค่10 บาท เห็นผักคอสก็อดไม่ได้ ก็ต้องอยากกินเมนูเมี่ยงปลาทู เพราะมันเข้ากันมากๆ
บอกมันเลยไม่ต้องมา ทำงานทำการก่อน ทำงานทำการเก็บเงินเก็บทอง
หัวนี่กรอบๆ แต่หัวนี่สามีจอง ต้องระวังก้าง
เนาะเฮ็ดงานเหตุการณ์เนาะอยู่เชียงใหม่ก่อน
อีกหนึ่งคำ
เก็บตังค์เยอะๆแล้วค่อยกลับ
ใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เมี่ยงปลาทู นะ ใส่ปากเลย
ให้มันกลับ